สบายดีท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้เวลาบ่ายแก่ๆ เนาะ 4 โมงปลายหน่อยหนึ่งนี่แหละ ข้าพเจ้าเดินทางมาฮอดจังหวัดเพชรบุรีแล้ว เพชรบุรีแล้วเนาะ ถือว่าก็เลยว่ามาแวะพักโรงแรมนี่แหละ ในใจกลางเมืองเพชรบุรีแหละ เป็นโรงแรมที่ว่า ทรงลาว ทรงไทยเนาะ เห็นบ่ ทรงไทย เห็นบ่ เบิ่งแต่หลังคาเฮาก็ฮู้แล้ว อันนี้ว่าเฮือนทรงไทยนี่แหละ เป็นบ่อนเนาะ รับประทานอาหาร บ่อนนั่งเล่น เป็นฮ้านกาฟอกกาเฟบ่หยังหั้นนะ ถือว่าเนาะ ทัศนียภาพก็คือเนาะ สวยงามสมควรเนาะ นี่นะ ข้าพเจ้า ซึ่งเป็นห้องที่ข้าพเจ้าอยู่ สัมผัสมีอยู่ชั้น 2 เนาะ เหลียวมาเห็นฮ้านอาหาร แบบว่าเฮือนทรงไทยเฮาเนาะ นี่ ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปนำกันนี่แหละ บ่ายแก่ๆ ของมื้อวันอาทิตย์เนาะ วันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 หรือว่าคริสตศักราช 2022 นี่ บ่อนจอดรถจอดราง โอ้ แบบทิวทัศน์ธรรมชาติเนาะ ชิวๆ ชิวๆ ธรรมชาติที่สวยงาม สวยงาม ท่านผู้ชมเห็นบ่ นี่สวยงามนี่ มีต้นไม้ ต้นแบบบ้านเฮาหั่นแหละ แบบต้นอันคูนต้นหยังก็มี ต้นเนาะ ต้นกล้วยไม้หยัง โอ้ เพิ่นประดับประดา ถือว่าสวยงามพอสมเนาะ สมควร ถือว่าแบบลาวๆ ไทยๆ เฮานะ มักแนวใดเนาะ บุญ ก็มีผู้คนมาพัก มาพัก มาพัก มาอาศัยเนาะ แฮมคืนหลาย ส่วนหลายก็แม่นนักท่องเที่ยวชาวไทยเฮาหั้นล่ะ ที่ว่าเฮาฮู้บ่อนที่ว่าแบบเนาะ ลาวๆ ไทยๆ บ่แม่นแบบเนาะ มันอยู่อ่าวในๆ แด่เนาะ บ่ได้อยู่แคมทาง ก็ทิวทัศน์ธรรมชาติก็สวยงามเด้อ ท่านผู้ชม ข้าพเจ้าสิพาไปเบิ่ง อันนี้อยู่ห้องเนาะ ห้องนอนก็ถือว่าสมควรอยู่ ห้องนอนนี่เนาะ ห้องนอนก็คือว่าแบบเนาะ นี่นะ แบบไทยๆ เฮานี่ก็ธรรมดา ธรรมดา ท่านผู้ชม นี่ มันเป็นตึกแถวเนาะ ห้องเดียวเลยเนาะ ทั้งหน้าทั้งหลัง หรือว่ามีด้านหน้าแล้วก็มีด้านหลัง เห็นบ่ หน้าแล้วมีด้านหลัง สวยงาม สวยงามบ่ อันนี้ด้านหน้าละนี่นะ อันข้าพเจ้าถ่ายเบิ่งเมื่อกี้มันด้านหลังก็ว่าแม่นละเนาะ มีเฮือนทรงไทย ทรงหยังแบบลาวๆ ไทยๆ เฮานี่แหละ สวยงาม สวยงาม ข้าพเจ้าก็มักแบบอยู่ซี้ละเนาะ มันแบบคืออยู่บ้านเฮาหั้นนะเนาะ นั่นน่ะ คืออยู่บ้านเฮาหั่นแหละ บ้านเฮาก็ไปซี้ละ อันนี้ งั้น นี่เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชม เห็นบ่ สวยงามหั่นนะ แบบพื้นบ้านบ้านเฮาก็งาม ข้าพเจ้าสิพาย่างเลาะลงไปเนาะ เลาะลงไปนี่แหละ สวยงาม สวยงามท่านผู้ชม นี่นะ เห็นบ่ สวยงาม คือว่าทิวทัศน์ธรรมชาติแบบงามๆ แบบพื้นบ้าน พื้นบ้านที่ว่างามเนาะ เจ้าก็แม่นว่าให้ท่านผู้ชมได้มาเบิ่งมาชมนำกันนี่แหละ นี่นะ สวยงาม เห็นบ่ เพิ่นก็มีแต้มแผนที่เนาะ แผนที่แบบคร่าวๆ เนาะ ของเมืองเพชรบุรีนี่นะ ของเมืองเพชรบุรีนี่บ่ นี่ อันนี้คร่าวๆ เมืองเพชรบุรี จะมีอันน่ะรางรถไฟเนาะ มีรางรถไฟเนาะ รางรถไฟมาแต่กรุงเทพฯ เลาะตามแคมทะเลเนาะ แหลมผักบุ้ง แหลมผักอิหยัง ผักเบี้ยบ่ ก็หาดเจ้าสำราญเนาะ เบื้องซ้ายละไปกรุงเทพฯ เบื้องขวาละไปหัวหิน จะเหลียวเห็นวัดเขาบันไดอิฐเนาะ จะเหลียวเห็นวัดพระพุทธเนาะ วัดพระพุทธไสยาสน์เนาะ เห็นพระนครศรีเขาวังเนาะ อันนี้เป็นเพิ่นวาดภาพแบบคร่าวๆ แล้วมีแม่น้ำอันเพชรบุรีอันตัดผ่าน ไหลผ่านเนาะ เนาะ นี่เบิ่งไปเบิ่งไป นี่ถ้ำเขาหลวง เห็นบ่ จะไปถนนพระราม 2 ปากอ่าวอำเภอบ้านแหลม จะมีปลาโลมามาเนาะ เที่ยวชมปลาโลมอกโลมาไปซะแล้ว อันนี้จะเป็นเนาะ ร้านกาแฟขายอาหารเนาะ จะมีนี่ละ แบบสวยงามแบบเก่าแก่ที่สุดเลยนี่นะ มีทีวี ทีวีสมัยข้าพเจ้าเกิดพุ้นนี่นะเนาะ ธานินทร์ ทรานซิสเตอร์เด้ ทีวีแบบทรานซิสเตอร์เด้อนี่ ยี่ห้อหยัง โอ้ย เหลียวบ่เห็น เขาเจ้าอ่านบ่ออก เอา เห็นบ่ โอ้ แม่นเพิ่นสะสมทีวี สมัยข้าพเจ้าเกิดมาแล้ว อายุประมาณ 10 ปีนี่แหละ ข้าพเจ้าก็ได้เห็นแล้วเนาะ ทีวีขาวดำ แล้วก็มี ข้าพเจ้าอายุประมาณ 10 ปี จึงค่อยมีอันน่ะ ทีวีสีเนาะ ก็ถือว่า 50 ปีมาแล้วเนาะ ทีวีสี ทำอิดกับทีวีขาวดำหั่นแหละเนาะ ข้าพเจ้าเกิดมาปั๊บก็มาเบิ่งทีวีขาวดำเนาะ ต่อมาอายุ 10 ปี 11 12 ปีเลยมีทีวีสีเนาะ นะ มีโฮงแฮมมินทาราเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพิ่นสะสมเนาะ สะสมเครื่องเก่าของแก่ เป็นจักรหยิบผ้าซิงเกิล เห็นบ่ ตู้หยังก็เก่าเบิด โอ้ ตู้ตัวนี้อยู่บ้านข้าพเจ้าก็มีตู้หนึ่งนี่นะ ยังเก็บไว้อยู่เนี่ย อยู่บ้านข้าพเจ้าก็มีตู้ตัวนี้นะ ก็ถือว่าอายุมันก็ 50-60 ปีเนาะ นี่เห็นบ่ นี่ทีวี ทีวีนี่อายุ 50-60 ปีเบิดแล้วนี่ท่านผู้ชมเนาะ นี่เห็นบ่ เห็นกัน ไปเบิ่งไปท่านผู้ชม โต๊ะตั่งนี่ ตั่งนั่งนี่ก็อายุ 50-60 ปีเบิดนี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่นะ ข้าพเจ้าก็ บ้านข้าพเจ้าเคยมีนี่นะ ข้าพเจ้าเกิดมาก็มีเนาะ บ้านข้าพเจ้าก็มีตั่งแบบนี้นี่แหละ ก็ถือว่าอายุมันก็ถือว่า 50-60 ปีพุ้นแล้วนี่เนาะ อันนี้เป็นรูปภาพเก่าแก่เนาะ นี่ เก่าแก่ของเมืองเพชรเนาะ นี่เบิ่งแต่โคมไฟก็ฮู้แล้วนี่นะ ไฟก็ฮู้แล้วนี่เนาะ เอาเบิ่งไปเบิ่งไป เบิ่งแต่เสา เบิ่งแต่เสาเฮือนนี่นะ เฮาก็ฮู้แล้วนะ เห็นบ่ เนาะ ถือว่าอันนั้นนะ น้ำเที่ยงถือว่าบ่ได้แล้ว แต่ว่าถือว่ามันมั่นคงทรงตัวอยู่ เพิ่นก็สิหาวิธีค้ำอยู่หั่นแหละเนาะ อันนี้ละเขาเอิ้นสัญลักษณ์ของความเก่าแก่เนาะ ของบ้านเฮือนต่างๆ นี่นะ อันต้นไม้นี่น้อยประดับประดา ถือว่าราคานี่เป็นแสนนะนี่นะ ท่านผู้ชมนี่นะ อันนี้มันฮ้านกาแฟเด้อท่านผู้ชม ฮ้านกาแฟ ฮ้านกาแฟมีเนาะ ชื่อว่าฮ้านกาแฟมี ຮ້ານກາເຟມີ ນີ້ โอ้ อันนี้อยู่ริมแม่น้ำ แคมแม่น้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อ จักแม่น้ำหยังบุอันนี้ แคมแม่น้ำ แคมแม่น้ำ นี่นะ โอ้ สวยงาม สวยงาม แคมแม่น้ำ นี่แหละถือว่าทัศนียภาพที่ว่าสวยสดงดงามที่สุดอันนี้ พู้นน่ะ มีบ่อนนอนพักผ่อนคือแบบบ้านเฮาหั่นแหละนี่นะ เนาะ เห็นบ่ โอ้ สวยงาม สวยงาม นี่แหละธรรมชาติที่ว่าหาอยู่ในเมืองถือว่าหาได้ยากแล้วเนาะ เนาะ อันนี้ไม้กกไผ่เด้อ กกไผ่ โอ้ อันนี้บ้านเนาะ ถือว่าเป็นบ้านนี่แหละ บ้านทรง บ้านที่ว่าเก่าแก่ที่สุด อันนี้ท่านผู้ชม พุ้น อุ้ย หน่อไม้ท่านผู้ชม หน่อไม้บงหวานไว้นี่นะ อุ้ย มันยุงกัดแล้วบ่เนี่ย หน่อไม้บงหวานนี่นะ ไม้บงหวานนั่นนะ มันเป็นลำขึ้นมาแล้วนี่นะ มันเป็นลำขึ้นมาแล้วเนาะ หน่อมันนี่ถือว่าหวานจ้อยๆ โอ้ มีเฮือให้พร้อมนี่นะ อันนี้ไม้ไผ่สังไพรนี่เนาะ ลำน้อยๆ ไม้ไผ่สังไพร นี่ไม้บงหวานเนาะ บงหวาน โอ้ย สวยงามหั้นนะ หากย้านแต่มื้อแลงมายุงบักหลายๆ ท่านผู้ชม เบิ่งก่อน มื้อแลงมันสิมียุงบ่ นี่ละ เห็นบ่ โอ้ย สวยงาม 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 งามหลาย สวยงามหลาย นะ เฮาเจ้าสิพาท่านผู้ชมลงไปอยู่ลุ่มพุ้นละ อันนี้มันมีคนหลายแล้วมันสิละเมิดลิขสิทธิ์เพิ่นเนาะ เสียงเพลงก็ปานนั้นเนาะ นะ พาลงไปลุ่มไปขี่เฮือ ขี่หยังพุ้นละ